ยิ่งใหญ่อลังการตื่นตาตื่นใจในงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เวลา สี่นาฬิกาพิธีเบิกพระอุปคุตที่ท่าวังเวิร์ดหน้าวัดโพนชัยบายสีสู่ขวัญเจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียมชมขบวนแห่จากบ้านเจ้าพ่อกวนถึงวัดโพนชัยชมกิจกรรมการประกวดประเภทต่างๆวันที่ สอง กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกาชมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตาพร้อมชมขบวนแห่และการรวมตัวของผีตาโขนนับพันพันตัวและชมขบวนหน้ากากนานาชาติที่เวทีกลางหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายวันที่ สาม กรกฎาคมเทศมหาชาติ สิบสาม กันและชมพิธีแห่ต้นกันหลอนตลอดวันภายในงานชมดนตรีปาร์ตี้ผีตาโขนและเลือกซื้อสินค้าพื้นถิ่นสินค้าโอท็อปห้าดาวจากทั่วทุกภูมิภาค อย่าลืมอย่าพลาด หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนี้มาสนุกกันมันมันสติงในงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เหมือนแฟนซี ลวดลายดูน่าขำ เสียงกรุงกลิงจากเอวสายย้ายระบำช่างดูงดงามน่าทึ่งตะลึงแล
ค่ะกลับมาติดตามรับชมข่าวกันต่อค่ะเมื่อกี้ช่วงพักเบรกเมื่อกี้เห็นเอ่อประชาสัมพันธ์เรื่องผีตาโขน
ค่ะ
ลืมมันวันไหนนะคะพี่กิ๊ก
วันที่ หนึ่งถึงสามกรกฎาคมนี้ค่ะ
อืม
จังหวัดเลยนะคะ ก็ได้เตรียมจัดงานประเพณีบุญหลวงการละเล่นผีตาโขนค่ะ และการแสดงหน้ากากนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
อืม
ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหก
ซึ่งกิจกรรมเขามีอะไรบ้างพี่กิ๊กในวันนั้นเอ่ย
ซึ่งกิจกรรมเขาก็มีพิธีเบิกพระอุปคุตค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีเลย
โอ้โฮ
น้องเมย์เคยไปเที่ยวไหมคะ
ยังไม่เคยไปเลยค่ะก็เลยแบบสนใจว่าเอ๊ะผีตาโขนเอ๊ะมันวันไหนจัดจัดที่ไหนคือเมย์ก็เลยงงเมื่อกี้เห็นบอกว่าแค่ว่าอย่าลืมอย่าพลาด
<chuckles> ค่ะ อืม เขาบอกว่ากิจกรรมนี้มีหนึ่งเดียวในโลกเลยนะ
อืม โอ้
ถ้าใครไม่ได้ไปดูปีนี้เนี่ย ห้ามพลาดเลยนะ ถ้าไม่ได้ไปดูที่ ที่อะไรนะ ที่ด่านซ้ายเนี่ย
ค่ะ
ทางสำนักเราค่ะ มีการไลฟ์สดด้วยนะ
โอ
เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งค่ะ
้
วันที่ สอง กรกฎาคมนะคะ จะเริ่มไลฟ์ ไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ชมกันทางบ้าน ชมทางบ้านก็ได้ ถ้าไปคนอาจจะเยอะอาจจะเสี่ยงโควิด
อืม
ใครไม่สะดวกเดินทางไปก็สามารถรับชมเพจของเราได้
ใช่ๆค่ะ ค่ะ
เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะคะ เริ่มไลฟ์เนี่ยตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นบรรยากาศ
อ๋อแบบจุใจเลยแบบ
ของงาน ใช่
เกาะติดเกาะสนามเกาะเวทีเกาะทีวีไปเลยนะคะ
ใช่ ปีนี้น้องเมย์จะได้ไปร่วมไหมคะ
นั่นน่ะสิ ก็ขอให้ได้มีชื่อไปแล้วกันเนาะ <laughs> จะได้เอาบรรยากาศมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในรายการได้ไงเออ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ